เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้มีเงินออกมากพอสมควร แต่ไม่ถึงกับขั้นมีปัญหาแต่อย่างใด เรื่องของการงานช่วงนี้ดวงชะตาก็เริ่มดีขึ้น สิ่งใดที่เคยเป็นอุปสรรคก็จะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดี แต่อย่าใจร้อน เพราะดวงจะดีแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คบไปนานๆ บางทีก็เบื่อกัน แต่ก็ยังไม่ทิ้งกันไปไหน ส่วนคนโสด มีเกณฑ์มีคนเข้ามาชอบ แต่ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะรักเราจริงหรือเปล่าสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน ควรสำรองเงินไว้ เพราะช่วงนี้คุณมีรายจ่ายเข้ามาเรื่อยๆ เรื่องของการงานมีเกณฑ์ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบงานที่ท้าทายความสามารถ ซึ่งแม้ว่าจะยากแต่ก็ไม่เกินความสามารถของคุณอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ เป็นทางเพื่อนและที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณ ส่วนคนโสดมีโอกาสจะได้พูดคุยทำความรู้จักกับใครบางคน แต่ก็ยังไม่ถึงกับขั้นคบหาดูใจสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์ได้ลาภจากน้ำพักน้ำแรง ควรทำบุญถวายน้ำดื่มบ้างเพื่อเสริมดวง เรื่องของการงานช่วงนี้ที่ผ่านมาคุณต้องเหน็ดเหนื่อยกับการแก้ปัญหาในหลายๆอย่าง แต่ตอนนี้การงานจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีเกณฑ์ได้เป็นที่ปรึกษาช่วยแก้ปัญหาให้กับคนรักในช่วงนี้ ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามารักมาชอบ แต่คุณก็ยังไม่ได้สนใจใครในตอนนี้สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์หมดเงินไปกับสิ่งของที่อำนวยความสะดวกให้กับชีวิตคุณ เรื่องของการงาน การทำงานช่วงนี้ทำงานร่วมกับคนหมู่มาก อาจจะทำให้คุณปวดหัวได้บ้าง และควรระวังในเรื่องของผู้บังคับบัญชา ที่อาจจะไม่ค่อยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณสักเท่าไหร่ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณเป็นเหมือนเพื่อนมากกว่าคนรัก ส่วนคนโสด ยังไงก็โสด เพราะว่าช่วงนี้ชีวิตของคุณวุ่นวายมากสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน คล่องตัวดี เพราะมีรายได้หลักที่มั่นคง แต่จะไม่ค่อยมีรายได้แบบหวือหวาเข้ามา เรื่องของการงานแม้ว่าจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณปวดหัว หรือกังวลใจอยู่เป็นพักๆ แต่สุดท้ายคุณก็จะสามารถผ่านไปได้อย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ เริ่มเข้าใจกันมากขึ้น หลังจากผ่านอุปสรรคปัญหามาด้วยกันมากมาย ส่วนคนโสดมีโอกาสจะได้พบรักกับคนที่มีความแตกต่างจากคุณมากพอสมควรสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน ช่วงนี้จะเก็บเงินไม่อยู่ เพราะมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายเรื่อยๆ เรื่องของการงานมีความเครียด มีความกังวลใจเข้ามาบ้างในช่วงนี้ บางทีก็มีปัญหาที่อยู่ในใจ แต่ก็ไม่สามารถบอกใครได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีปัญหาบางอย่างที่ค้างคาอยู่ในใจ แต่ก็ไม่สามารถที่จะสะสางกันสักที ส่วนคนโสดมีโอกาสจะได้พบกับคนที่ถูกใจ แต่ต้องใช้เวลาค่อยๆเป็นค่อยๆไปสานความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน มีโอกาสได้รายได้มากจากความสามารถของตัวคุณเองล้วนๆ เรื่องของการงานขอให้คุณเตรียมตัวประสานงานให้ดี เพราะอีกไม่นานก็จะมีงานเข้ามาใหม่ หรืองานโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณมีหน้าที่ใหม่ๆ ที่รับผิดชอบอีกด้วยเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักลึกซึ้ง ยิ่งนานยิ่งรักกันมากขึ้น เวลาคุณรักใครก็รักจริง ไม่อยากจะเสียเวลาคบใครเล่นๆ ดวงวันนี้ ดวงรายวัน คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ